อันนี้เป็น กาแฟโบราณ
ก็นี่น้ำชานะคะ
กาแฟ อันนี้น้ำชา
นี่น้ำชาได้กาแฟโบราณนะคะ
กาแฟโบราณ อ่าน้องต้นหอมมากินตอนเช้า
อันนี้ กินตอนเช้านะคะร้านอะไรก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่ามันมีแถวยาวๆเลย
เป็นร้านโจ๊กแถวในตัวตลาดหัวหิน
ร้านโจ๊กตลาดหัวหินนะคะมันมีแถวยาวมากเลย
ไข่กระทะ
ไข่กระทะร้อนนะคะ
มาเดือดๆเลย
ร้อนๆเลยนะคะ
ครับตอนนี้ของอมรเทพนะฮะ
กาแฟ
เอ่อกินกาแฟครับ รสหมดเลยครับ ปากพองแน่นอนชัวร์ กาแฟชอบไป อันนั้นมาแล้วของ น้องต้นหอม ก็จะเป็นไอ้นี่
อี
นี่แหละฮะ
โจ๊ก ครับ
โจ๊ก
โจ๊กหมู
ไอ้นั่นสุกี้ตอนนั้นก็ต้องปลา สุกี้กำลังทำ อันนี้ก็ต้องปลาโอเค อันนี้จะเป็นข้าวต้มปลานะครับเอาปลาในช้อนปลาขึ้นมาให้ดูหน่อย แล้วก็มีปลากี่โอเค
อืม นี
น่ากินมากครับปลากระพงแท้ๆจานละสามร้อยเป็นข้าวต้มปลา
่
อันนี้เป็นไข่กระทะ อันนี้เป็นสุกี้แห้ง โดโดโตปลาหมึกใหญ่ๆนี่ต้มจืดกระดูกหมูแล้วก็ โจ๊กหมูของคุณอมรเทพ ผมทานข้าวต้มเอออาหารเสร็จแล้วนะครับร้านอยู่ตรงนี้ ดีมากเลยครับร้านนี้ดีมากเลยอาหารอร่อยมากเลยครับ อาหารอร่อยมากเลยครับร้านอยู่ตรงนี้ อ่าร้านนี้นะครับหน้านี้ หน้านวลนวลลาด ครับนี่ป้ายหัวหินแล้วก็นี่คือถนนถนนหัวหิน ถนนหัวหิน แหม ที่รถ นี่คือตลาด ร้านข้าวต้มนี่อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยอร่อยมากเลยครับ ใจดีมากเลยครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องต้นหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ